เอา เอา ตื่นพอดีเลยอะ ลองชิมดูครับเชฟ รอบเนี้ยทำเองไม่สั่งผ่านแอป
นี่มึงจริงเหรอ
โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย
มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะเว้ย เมื่อคืนน่ะ มึงหายหัวไปไหนมา
ก็ไปนอนเทสบ้านผีสิงให้ลูกค้าไง
แล้วทำไมกูโทรไปถึงไม่รับ อย่าอ้างนะเว้ยว่าไม่รู้อ่ะ กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามปิดเสียงอ่ะ หรือว่ามึง
กูขอโทษ แต่กูบอกเลยนะว่า ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเลยนะเว้ย สาบานเลย
เออรู้แล้ว มึงก็ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย อืม
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมบ้านมันสะอาดขนาดนี้วะ นี่มึง ทำเองหมดเลยเหรอ หรือว่ามึง
กูหิวแล้วอ่ะ กินข้าวเหอะ เดี๋ยว ไว้มีเวลาค่อยเล่าให้ฟังโอเคปะ
อืม ได้ดิ <laughs> กินข้าว ระวังร้อนนะ